สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ <coughs> มาชมพระเบญจภาคีเหนือชินองค์ที่ 4 นะครับ องค์นี้ก็จะเป็น พระชินราชใบเสมานะครับ เนื้อหานั้นค่อนข้างที่จะ หายากหน่อยนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อสำริดนะครับ ฐานสูงนะครับ พระชินราช <coughs> ใบเสมานั้นก็จะมีการสร้างนะครับในยุค นะครับที่ไล่เลี่ยกันนะฮะในยุคที่ไล่เลี่ยกันนะครับ พุทธศิลป์นั้นจะนั่งบนซุ้มนะครับนั่งปานมวิชัยบนฐาน นะครับฐานบัวนะครับแล้วก็นั่ง ประทับอยู่ในซุ้มเรือนแก้วนะครับ <coughs> เอกลักษณ์นะฮะก็คือ ลักษณะของ เกศเนี่ยจะบิดนิดหน่อยนะครับเทียบแล้วไม่ได้อยู่ตรงกลางเท่าไหร่บิดนิดหน่อยนะครับ พระนั่งแบบปางมารวิชัยนะครับมือขวาวางเข่ามือซ้ายวางหน้าตักนะครับมีขาชัดเจนนะครับ มีเม็ดไข่ปลานะครับมีเม็ดไข่ปลามีฐานบัวมีเม็ดไข่ปลานะครับฐานนี้ก็จะมีฐานสูงฐานเตี้ยแล้วแต่นะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อสำริดนะครับเนื้อจะออกสำริด นะครับสวยงามนะครับสวยงามนะครับ ด้านหลังนั้นก็จะเป็นหลังลายผ้านะฮะเราเห็น นะฮะส่วนใหญ่พระถ้าเป็นเนื้อโลหะสมัยโบราณเนี่ยเราก็จะเป็น พระหลังลายผ้าซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าการกดนะฮะรีดเนื้อพระเข้ากับแบบไว้พิมพ์แล้วมันร้อน ต้องใช้ผ้าในการรองนะครับก็จะเป็นลักษณะลายผ้า พอกดไปปุ๊บเห็นไหมครับก็จะมีพื้นที่สูงๆต่ำๆนะครับตามแรงกดนะฮะ ก็จะปรากฏลายผ้าให้เราได้เห็นนะฮะ เนื้อจะเป็นเนื้อสำริดนะครับรูปข้างๆจะต้องไม่มีคมนะฮะ องค์นี้เนื้อสำริดนะครับไม่พบเจอบ่อยเท่าไหร่นะฮะพี่น้องครับเห็นไหมครับ นี่ฮะสวยงามไหมครับ นี่พุทธศิลป์นะครับเห็นไหมครับให้เห็นชัดๆให้พี่น้องเห็นชัดๆเลย นี่ครับ